สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ Channel อยู่บ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้ วันนี้นะครับเราจะมา ทำการ ราดสารลำไยนะครับ อ่าราดสาร ต้นลำไยนะครับ ในบ้านสวนนี้นะครับ ผม เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับผมไปครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียม สารลำไยก่อนนะครับ ก็เป็น สารโพแทสเซียมคลอเรตนะครับ ที่ใส่ ต้นลำไยทางดินนะครับผม เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะใส่เนี่ยนะครับ เป็นสาร โพแทสเซียมคลอเรตนะครับ ใช้ราดต้นลำไยทางดินนะครับผม อันนี้ก็เป็นถังสองร้อยลิตรนะครับ เราต้องใช้น้ำ สองร้อยลิตรเนี่ยนะครับผม ที่จะผสม สารลำไยนะครับ สารราดลำไยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมปุ๋ยกันต่อครับผม ครับ เดี๋ยวเรามา ตักปุ๋ยใส่ถังกัน ก่อนนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นปุ๋ยสูตร อ่าสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับผม นะฮะ ก็เดี๋ยวเรา ก็จะเอาไปผสมกับอาสารลำไยนะครับ สารราดลำไยนะครับผม นะฮะ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาชั่ง สารโพแทสเซียมคลอเรตกันก่อนนะครับ ก็มีสามกิโลนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราก็ใช้ ประมาณ สองกิโลก็ได้สามกิโลก็ได้นะครับ ในต้นลำไยภายใน บ้านสวนนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาผสม สารลำไยกันเลยนะครับ ก็ ใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 หนึ่งถังนะครับ แล้วก็สารโพแทสเซียมคลอเรต สองกิโลนะครับ หรือสามกิโลก็ได้นะครับ ในน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ในถังสองร้อยลิตรใส่เลยครับนี่ อ่า เดี๋ยวเราก็ตามด้วยปุ๋ยของเราใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับเราก็ใส่ปุ๋ย ลงไปผสมเลยนะครับ อ่า ครับ ตอนนี้ก็คนนะครับผม มนุษย์นะครับ <laughs> คนให้มันเข้ากันนะครับให้มันละลายนะครับผม คนไปเรื่อยๆนะครับจนปวดแขนนู่นนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย บ่ายโมงนะครับ ก็ อากาศดีเลยนะครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ครับ ก็ผสมให้เข้ากันเลยนะครับนี่นะครับ สีสันก็ ออกสีชมพูนิดหน่อยนะครับ ชมพูผสม สีฟ้าของปุ๋ยนะครับผม ฮะ ครับเดี๋ยวเรา ไปราด สารกันเลยนะครับผม ไปครับ ครับ นี่ครับ เราก็มาเริ่มราดสารลำไยกันเลยนะครับผมนะฮะหนึ่งต้นนะครับก็ใช้ สองถังบัวรดน้ำเนี่ยนะครับผม ก็ ราด ตรงยอดต้นลำไยนะครับผม ยอดอยู่ตรงไหนเราก็ราด ตรงนั้นเลยนะครับผม เพราะว่า รากมันจะดูด ซับ สารลำไยเองนะครับผม โอเคนะครับเราก็ คนให้ เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฮะ ครับ ต่อไปเราก็ใช้บัวรดน้ำนี่นะครับตักขึ้นมาครับ ฮะ มีสองถังนะครับ ฮะ ตักขึ้นมาเลยครับ ก็คือราดตรงทรงพุ่มมันนะครับราดก็ ราด ให้ทั่วเลยนะครับเป็นวงกลมเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ก็หนึ่งต้นก็ใช้สองถังนะครับหมดไปแล้วนะครับ ครับก็มาตักเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ต้นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งต้นต่อสองถังบัวรดน้ำนะครับนี่ นะครับ นะครับ ก็ปวดแขนนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับไปครับ นะมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่นะครับก็ราด เป็นวงกลมนะครับตรงทรงพุ่มมาเลยนะครับนี่ฮะ ยอดมันอยู่ที่ไหนแล้วก็ ราด ตรงนั้นเลยนะครับ ราดเป็นวงกลมเหมือนกันเลยนะครับผม ถังที่สองครับ นี่ครับ ก็ถ้าราดหมดแล้วทุกต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกวันหนึ่งเราก็ค่อยมารดน้ำนะครับ หรือเว้นไปวันสองวันแล้วก็ค่อยมารดน้ำ ก็ได้นะครับผม ครับก็ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสองต้นนะครับผม ก่อนใส่สารทางดินนะครับก็เดือนที่แล้วเราก็ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็เป็นการใส่สารโพเทสเซียมคลอเรตนะครับต้นลำไยทางดินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่บ้านสวน ก็ยี่สิบกว่าต้นนะครับผมโอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับช่วยกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ